ซี ศิวัฒน์เผยสาเหตุแล้วค่ะ เหตุผลที่ยังไม่ยอมมีลูก ไม่หวังมีลูกให้เขาเลี้ยง เตรียมที่จะไปอยู่บ้านพักคนชราค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักวงการบันเทิงที่แต่งงานกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็แฟนๆหลายคนก็ต่างลุ้นให้มีเบบีเร็วๆแล้วล่ะค่ะ สำหรับซี ศิวัฒน์และเอมมี่กลิ่นประทุม งานนี้มารอฟังคำตอบกันเต็มๆชัดๆเลยค่ะ ว่าทำไมทั้งคู่ยังไม่มีเจ้าตัวน้อยตั้งแต่แต่งงานกันมาบอกว่าไม่เคยคิดจะมีลูกเลยเหรอ ก็มีบ้าง แต่ตอนนี้ก็ตกลงกันได้แล้ว อยู่แบบนี้เราก็มีความสุขดี มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ต้องห่วงใครที่สุด อยากไปเที่ยวก็ไป อยากทำงานเราก็ทำได้เลย ไม่ต้องกังวลอะไร หลายคนก็ถามว่าแก่แล้วไปใครจะดูแล ก็บอกว่าคงไปอยู่ศูนย์ผู้สูงอายุแหละ บ้านหลังนี้ก็คงให้ลูกหลานมาอยู่ เราก็ไปอยู่ในที่ที่เหมาะกับเรา วันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไป บ้านหลังนี้ก็ต้องยกให้คนอื่น ไม่ต้องไปยึดติดอะไรมากมาย เพราะสุดท้ายก็อะไรไปไม่ได้อยู่ดี ไม่ได้อยากจะมีลูกเพื่อให้ลูกจะต้องมาเลี้ยงดูเรา เพราะว่าลูกก็ไม่ได้มาขอเราเกิดในมุมของผมนะ ผมไม่ได้พูดแทนใคร แต่ว่าวันนี้เราก็อยู่ในจุดที่ว่ายังไงก็ได้ขอแค่ไม่มีความสุข ถ้าเขามีความสุข ผมก็หาทางที่ผมจะมีความสุขได้ ซีคิดอีกมุมว่าไม่ได้หวังว่าจะให้เขามีลูกแล้ว ก็เตรียมไปอยู่บ้านพักคนชราด้วยกันนี่แหละ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ด้วยนะคะ